Awesome amphibians. These animals have superpowers. Well, not really, but they can live both on land and water. That's pretty super. Life cycle. Frogs, like most amphibians, are born from eggs. They slowly grow and change in the water until they are ready for life on land. ไม่ชอบแล้ว ไม่กล้าจะอ่าน
นี่ตรงนี้
Poison dart frog. A color caution. A lot of the brightest and most colorful frogs are poisonous. It's very clear. Their colors are a way of warning, don't eat me. Moist skin, cold-blooded, no hair or no fur, can live on land and water. Teeny tiny frog. I'm a salamander. My body and tail are very smooth and slimy. Toad, salamander, axolotl, coelacanth, frog.
ไหนสรุปเป็นภาษาไทยหน้านี้ก่อนสิคะหน้าจบละหน้ากบเนี่ย สรุปเป็นภาษาไทยแม่ฟังสิ
สุดยอดแอมฟิเบียน สัตว์พวกนี้มีพลังวิเศษ
อืม
ไม่ใช่พลังวิเศษ แต่มันอยู่อาศัยในน้ำกับใน
ครึ่งบกครึ่งน้ำ
ครึ่งบกครึ่งน้ำได้
อืม
แล้วนั่นซูเปอร์มาก
อืม
วงการชีวิต
วัฏจักรลูก
วัฏจักรชีวิตกบเหมือน
อืม
แอมฟิเบียนพวกนั้น เกิดมาจากไข่
อืม
แล้วมัน
ค่อยๆใช่ไหม
ค่อยๆใหญ่แล้วก็ มันค่อยๆใหญ่แล้วอาศัยอยู่ในน้ำจนใหญ่พอที่จะออกไป
เออ
อยู่พื้น
เออ
กบมีพิษ
อืม
สีเตือน กบที่มันสีใสมากก็คือกบที่มันมีพิษ
อืม
มันก็คือสัญญาณว่าอย่ากินฉัน
มันเป็นลักษณะยังไงที่เขาตีกัน
แอมฟิเบียนมี
ผิวเป็นยังไง
ผิวม้อย
ม้อย ม้อยลื่น น่าจะนะ
เลือดเย็นไม่ม
อ่าฮะ
ี
ขน
ขน สามารถ มีชีวิตอยู่ พื้นดินกับน้ำครึ่งบกครึ่งน้ำ
อ่า
ฉันคือซาลาแมนเดอร์แล้วตัวกับหางของฉัน มันลื่นแล้ว ลื่นมาก คางคกซาลาแมนเดอร์แอ็กซอลอโต ชื่อฉันคือแอ็กโอลอ เออ
อืม
ฉันคือคาคาสเตนนี่ก็คือกบ
แล้วประสบการณ์ ของผมคือกลัวอะไร
ก
กลัว
บ
กบอ่ะสวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ